Broadpang สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลด Anydesk นะครับ มันเป็นโปรแกรมที่ให้ทีมงานเข้าไปติดตั้งระบบหรือดูแลระบบให้นะครับ ถ้าเกิดว่าทีมงานเขาขอให้เราดาวน์โหลด Anydesk นะครับแล้วมาเจอคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาที่ตัวของ Google แล้วใช่ไหมครับ หน้าจอ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Anydesk นะครับ A N Y D E S K นะครับ พิมพ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วกด Enter หนึ่งครั้งนะครับ อ่า เราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นั่นเองนะครับ ให้เราคลิกซ้ายเข้าไปหนึ่งทีที่ตัวบนสุดเลยนะครับ Anydesk นะครับ หน้าจอจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือตัวของเจ้าของเว็บไซต์ Anydesk นะครับ มันจะมีตัวดาวน์โหลดให้ทันทีเลยนะครับ ก็คลิกซ้ายดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เมื่อเจอหน้าต่างนี้แล้วนะครับ ให้เราคลิกคำว่าดาวน์โหลดอีกครั้งนะครับ ไม่ต้องไปปรับเป็น Mac เป็น Android เป็นอะไรนะครับ ให้เราของเราเป็น Windows ใช่ไหมครับ เราก็คลิกซ้ายที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ง่ายๆเลย มันจะขึ้นนะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นมุมด้านซ้ายล่างนะครับ เห็นไหมครับที่ผมเอาเมาส์วนๆไว้คำว่า Anydesk นะครับ มันจะมีปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ เป็นชี้ตัวลูกศรชี้ขึ้นนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเขาจะมีให้เลือกคำว่าเปิดนะครับ อ่า ก็เปิดขึ้นมาเลย แล้วก็แจ้งตัวเลขนะครับ เก้า หลักให้น้องแอดมินใน ไลน์ Support ได้เลยนะครับ เลขตรงนี้นะ หกสองศูนย์ แต่ละคนนะครับ ตัวเลขจะไม่เหมือนกันเนาะ ก็แจ้งตามที่เราเห็นเลยนะครับ ว่าเลขเราเป็นเลขอะไร ก็แจ้งไปใน ไลน์ Support เวลาที่น้องแอดมินเขาขอเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้เลยให้เรารอกด accept นะครับ สีเขียวๆนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ accept แล้วก็รอน้องเขาจัดการทำให้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ